สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้มากับแม่ค่ะมื้อน่ะค่ะเอาแม่มานั่งเป็นหมู่บ่มีหมู่ค่ะมากินอยู่หลังบ้านคือเก่ามื้อนี้เฮาจะกิน กระทกลกค่ะหรือว่าหมากนาวเครือค่ะพี่พี่น้องปาดไว้ละ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ สมสมน้ำกันค่ะมื้อน่ะค่ะสมสมน้ำกันเดี๋ยวจัดการใส่น้ำปลากันค่ะ น้ำปลา โอ้ย ยายจะกินบ่
ส้ม
นี่ค่ะใส่น้ำปลากันค่ะ น้ำปลากันค่ะ น้ำปลาหวดไปเลย นี่ค่ะ น้ำปลาหวดแล้วบัดนี้เฮาสิมาโซยเด้อค่ะ เดี๋ยวคำแรกแห้งมันป้อนยายก่อนค่ะพี่น้องป้อนยายก่อน มื้อนี้มาน้ำมันไหมพี่น้องมันแดดร้อนก็เลยใส่แว่นมาแน่แต่เอาแว่นขึ้นละ เอาป้อนแม่จากบาทกันเด้อค่ะคำแรกแห้งมันให้แม่กินก่อน แซ่บ เป็นจังได เบิ่งหน้าแม่ เอาให้กินด้วยนึง
ว้า
เอา
เอากิน
เอาเอาเถอะไว้เอากินว่ากินก็ได้พี่น้องมาบัดนี้แซ่บๆน้ำกันค่ะ เฮ้ย ฝากแน่เด้อฝากตักแน่เด้อบ่เอาเด้อบ่ฝากเราเด้อเดี๋ยวเราหนักค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ มาพี่น้องมา แซ่บๆค่ะ
เคยกินเบิร์ดได้เนี่ย แซ่บบ่
อืมสุดกินเบิดเลยเป็นนังไดยายอืม คุณแม่ก็ได้ คุณแม่ก็แซ่บ
แซ่บ
บ่คักพี่น้อง ฝากตักแน่เด้อ ฝากตักแน่เด้อยาย ฝากตักแน่เด้อ <laughs> สดกินเลยค่ะ พี่น้อง เนื้อล้วนๆค่ะ อืม อย่าลักกินเบิดนี้จากเด้อฝากตักไว้เด้อ <laughs> ฝากตักไว้อย่ากินเบิดนี้จากกันเด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ ฝนหัวก็หยุดนี่ละค่ะ โตได้สิบมือละ หัวก็หยุด ว่ามันหยุดอีหลีดอกพี่น้อง หยุดซื่อๆเบิดแล้วหน่อยหนึ่ง เบิดแล้ว เอาอีกค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆค่ะ อุ้ยพี่น้องเต็มซ้อนเลยค่ะเต็มซ้อน อืม เป็นนั่งไหนยาย มื้อนี้กินส้มค่ะมื้อนี้กินส้ม เอาอีกพี่น้องเอาอีก อืม เนื้อแน่นๆค่ะ อืม แซ่บอย่าบอกไผค่ะ แซ่บอย่าบอกไผพี่น้อง เอาอีกบ่
บ่ ส้ม
<laughs> สม <laughs> พูดถือ พี่น้อง สมว่าสั่น กินคำเดียวนี่ของมัก ส่วนเต็มบ่วงเลยค่ะ
กินกับโคน
เต็มซ้อนค่ะ เต็มซ้อนเลยพี่น้อง อืม อืม กินอีกบ่ <laughs> บ่กินว่าสั่นพี่น้อง บ่กิน เป็นไดพี่น้อง ใกล้สิได้กินน้อยแล้วไปน่ะปลูกจากปีบ่บ่รู้หัวก็ปลูกปีกายนี่ค่ะ หมากอะโวคาโดค่ะสูงกว่าคนล่ะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ อันสุดท้ายเด้อดิบ่กินติ
เด้เด้โผหนึ่ง
<laughs> เป็นยาพร้อมตัวพี่น้องเป็นยาน้ำ แซ่บคักแซ่บแน่มื้อไหนค่ะ คุณยายไม่กินเหรอคะ
ไม่กินแล้วส้มแล้ว
เบิดละค่ะพี่น้อง คุณพี่น้อง เบิดแองแสงเหลือโปหนึ่งจงไว้ให้ยาย เดี๋ยวยายว่าสิกินมื้อแลงว่าสั่น คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาแน่
สวัสดีพี่น้องค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ